มาดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้เป็นข่าวดังมาช่วง สองสาม วันนี้นะคะก็คือกรณีที่กลุ่มทุนจีนมากว้านซื้อคอนโดในประเทศไทยนะคะแล้วปรากฏว่าไปปล่อยเช่ารายวันซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะเอากุญแจไปวางตามที่สาธารณะใช่ไหมล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการเรียกร้องว่าในส่วนของมาตรการฟรีวีซ่ามันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เกิดการที่ต่างชาติเขาเข้ามาแล้วก็มาทำธุรกิจผิดกฎหมายแบบนี้นะคะก็เลยมองว่าเราควรจะต้องปรับไหมไม่ให้มีช่องโหว่ของมาตรการวีซ่าฟรีที่มาแล้วเข้ามาอยู่นานๆแล้วก็ไม่ได้มาเที่ยวมาทำธุรกิจทางสมาคมท่องเที่ยวก็เลยเสนอแบบนี้ค่ะอยากให้รัฐบาลทบทวนมาตรการนี้ด้วยการลดวันลดวันฟรีวีซ่าให้เข้ามาได้ไม่เกินสามสิบวันนะคะเรื่องนี้นะคะทางนายกสมาคมโรงแรมไทยคุณเทียนประสิทธิ์ชัยภัทรานันท์บอกว่ากรณีต่างชาติเข้ามานำคอนโดมาปล่อยเช่าห้องพักรายวันแบบผิดกฎหมายแล้วก็มีพฤติกรรม
ครับ อืม ครับ
ที่เหมือนกับมาพักแล้วก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อยู่อาศัยตัวจริงนะคือปกติเข้าพักห้องละ หนึ่งถึงสอง คนแต่พอเป็นอย่างเงี้ยบางทีเขาเข้ามาแบบคนห้องเดียวสิบคนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ปัญหาการนำคอนโดมาปล่อยเช่ารายวันเนี่ยเกิดขึ้นมากที่สุดในกรุงเทพและจังหวัดภูเก็ตที่ภูเก็ตเนี่ยจะเป็นลักษณะชาวต่างชาติเจ้าของกรรมสิทธิ์ปล่อยเช่าคอนโดและพูลวิลล่าให้นักท่องเที่ยวจากชาติเดียวกันส่วนที่กรุงเทพเนี่ยจะมีหมดทั้งคนไทยคนต่างชาติใช้วิธีซื้อห้องชุดยกชั้นเพื่อปล่อยเช่ารายวันแบบผิดกฎหมายแล้วก็ยังขยายการลงทุนไปยังกลุ่มบ้านเดี่ยวนะคะอย่างเช่นทุนจีนมาซื้อบ้านหรูเกือบจะทั้งโครงการ
ครับ ครับ ครับ
พร้อมจัดรถบัสส่งนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ ดังนั้นรัฐบาลควรจะออกกฎหมายกำหนดให้ชัดค่ะว่าต่างชาติหนึ่งคนซื้อที่พักอาศัยสูงสุดได้กี่ยูนิต ส่วนที่พัทยานะคะก็เคยมีกรณีนอมินีต่างชาติมาทำโรงแรมเพื่อรองรับตลาดนักท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์แต่ปัจจุบันเนี่ยกรุ๊ปทัวร์ลดลงก็ทำให้นอมินีได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะภาคเอกชนท่องเที่ยวก็เลยเสนอให้รัฐบาลทบทวนมาตรการยกเว้นวีซ่าหรือวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวจาก เก้าสิบสาม ประเทศให้ลดวันพำนักสูงสุดเหลือไม่เกิน สามสิบ วันจากเดิมไม่เกิน หกสิบ วันเพราะเจอปัญหาบางคนเข้ามาแล้วมาอยู่นานๆเนี่ยก็มาทำธุรกิจผิดกฎหมายมาแย่งงานคนไทยทางนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวแอตตาคุณสิทธิวัฒน์ชีวรัตนพรท่านบอกว่าแม้รัฐบาลจะร่วมมือกับทางการจีนในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมาแต่ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าไทยยังไม่ดีขึ้นนะคะเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยคือถ้าคนจีนยังรู้สึกแบบนี้ก็กังวลว่าจะกระทบภาพรวมการท่องเที่ยวในปีนี้อาจจะมีเจ็ดล้านคนไปไม่ถึงเป้าที่เก้าล้านคน เพราะปัจจุบันค่ะมีนักท่องเที่ยวจีนไม่ถึงวันละหมื่นคนนะจากเมื่อปีหกสองเรามีนักท่องเที่ยววันหนึ่งเนี่ย สองถึงสามหมื่น คนกันเลยทีเดียวทีมข่าว mono29 ไปสำรวจนะคะในจุดที่มีกลุ่มทุนไปกว้านซื้อคอนโดนะคะก็คือในซอยสุขุมวิทสี่สิบสองค่ะก็ปรากฏว่า ไปเจอนะคะหลังจากที่เป็นข่าวว่าเขาเอาคีย์การ์ดเอากุญแจเนี่ยพี่เอกไปใส่ในตู้รองเท้าริมถนน
ครับ อืม
ไปไว้บนต้นไม้บ้างอย่างนี้นะคะ
อืม
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ตู้ไม่อยู่แล้วนะคะเก็บเก็บไปแล้วนะคะก็ไม่ทราบว่าใครเอาไปตำรวจกำลังตรวจสอบนะคะซึ่งทางผู้กำกับสน.คลองตันค่ะพันตำรวจเอกวชิรากรวงบุญท่านบอกว่าความผิดตามพรบโรงแรมเนี่ยคือถ้าใครปล่อยเช่าห้องพักรายวันโดยไม่ได้รับอนุญาตนะปรับสูงสุด
โดนยกไปแล้ว
สองหมื่น บาทปรับรายวัน หนึ่งหมื่น บาทจนกว่าจะเลิกทำและตามข้อบังคับของนิติบุคคลอาคารชุดหรือคอนโดส่วนใหญ่ระบุชัดนะคะว่าห้ามปล่อยเช่ารายวันเพราะมันกระทบความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของลูกบ้านค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้มันมีหลายเรื่องซ้อนกันอยู่อย่าไปคิดว่ามันแค่เรื่องเดียวนะฮะผมยกตัวอย่างเช่น อย่าไปคิดบอกว่า ถ้าไม่มีใบอนุญาตโรงแรมและเราจะจับหมดอย่างนี้รายย่อยตายฮะคนประกอบอาชีพประเภทแบบโฮมสเตย์ที่เป็นคนตัวเล็กตายครับ
อืม
เพราะต้องยอมรับว่าการจดใบอนุญาตโรงแรมในบ้านเรามันไม่ง่ายและมันไม่ได้เอื้อเฟื้อให้คนตัวเล็กเลยนะครับไม่เชื่อให้คนตัวใหญ่แล้วลองให้ลูกน้องไปจดดูครับจะรู้คำตอบว่าทำไมคนตัวเล็กจด ใบอนุญาตโรงแรมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตีความเรื่องนั้นเป็นเรื่องเดียวครับอันที่สอง เรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นดีกว่าถามว่ามันเกิดอะไรจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาเคยเสนอแล้วเขาเสนอหลายอย่างเช่นให้แบงก์ชาติเลิกมาตรการ แอล ที วี นะครับก็คือว่า ให้มีการผ่อนปลนในเรื่องของการปล่อยสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์แต่หนึ่งในหลายข้อเท่าที่ผมจำได้ก็คือเขาเสนอว่านิติบุคคลคอนโดต่อให้ต่างชาติเข้ามาซื้อผู้จัดการนิติบุคคลต้องเป็นคนไทยและต้องมาจากเสียงส่วนน้อยของห้องชุดคนไทย
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะน้องนุ่นครับอยู่คอนโดป่ะไม่ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ไทยที่อยู่คอนโดคงทราบนะฮะคอนโดหลายที่เนื่องจากว่าคอนโดเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ต่างชาติเข้าซื้อซื้อได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คนไทยที่ซื้อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ครบ นิติบุคคลในหลายที่ผมไม่ได้บอกทุกที่นะในหลายที่เป็นของต่างชาติ พอนิติบุคคลเป็นหลายที่ในเป็นของต่างชาติเนี่ยคนที่เขาจ่ายเงินน่ะค่าส่วนกลางเนี่ยเป็นฝรั่งเป็นต่างชาติ
อืม ค่ะ
ไอคนที่มาปฏิบัตินิติบุคคลมันก็ต้องเชื่อคนที่เขาจ่ายเงินเดือนให้อ่ะนึกไหมฮะ
อืม
ทำไมไม่แก้กฎหมายตรงนี้ฮะเขาเสนอมาก่อนหน้านี้ผมว่าสองปีแล้วมั้งครับ
อืม
คือในกฎหมายส่วนหนึ่งที่สมาคมอสังหาริมทรัพย์เสนอเนี่ยก็คือเขาเสนอว่า ถ้าใครอยู่ห้องชุดกี่คนไม่เป็นไรนะครับเพิ่มให้ต่างชาติ foreign limit เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร แต่นิติบุคคลต้องเป็นฝ่ายคนที่อยู่อาศัยที่เป็นคนไทยในการมีสิทธิ์มีเสียง
อืม ค่ะ
ต่างชาติไม่มีสิทธิ์โหวต ทำไมไม่แก้ฮะเรื่องอย่างนี้หรือแม้แต่แม้กระทั่งเรื่องที่มีข่าวไอ้เรื่องเอากุญแจไปรายวันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ทำไมไม่คุยกับ เอ บี แอนด์ บี อะครับ
ค่ะ
ทำไมต้องมาปราบกับคนตัวเล็กอะฮะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าต้นเหตุมาจากอะไรมันประชาสัมพันธ์จากที่ไหนนะครับผมว่ามันต้องแก้ให้ถูกทางอะฮะนะครับและไม่ต้องมาอ้างครับว่าถ้าใครไม่มีใบอนุญาตโรงแรมจับหมด
อืม อืม
อย่างที่โดนจับหมดฮะคนตัวเล็กตายฮะนะครับคนตัวเล็กขอใบอนุญาตโรงแรมไม่ได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องไปแก้ปัญหาจริงๆว่าจุดเสียหายจริงๆมันเกิดจากตรงไหนครับท่านผู้ชมฮะ
นะ